เวลาที่เราอะค่ะมีการ พลัดพรากนะคะจากคนที่เรารักไปหรือเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เราถูกปฏิเสธคนรักเราหายไปจากชีวิตเราอะค่ะ หลายคนนะคะจะใช้ชีวิตในแบบที่ว่า หลอกตัวเองนะพยายามที่จะเป็นคนเข้มแข็งพยายามที่จะเป็นคนแข็งแรงนะคะแล้วกับการที่เราหลอกตัวเองว่าเราต้องเป็นคนเข้มแข็งเราต้องเป็นคนแข็งแข็งแรงเราอ่อนแอไม่ได้เราเสียใจไม่ได้เราห้ามร้องไห้เด็ดขาด อันนี้ค่ะสังเกตไหมหลายๆคนนะคะจะมีปัญหาเยอะมากกับการที่จะทำให้เราอะค่ะยิ่งมีแผลใจแบบฝังใจแล้วแผลใจอันนั้นนะคะมันไม่ได้สามารถที่จะสมานแผลได้เร็วเลยมันทำให้เราอ่ะมีความเชื่อกับตัวเองอีกอย่างนึงว่าฉันเป็นคนที่ไม่มีค่าฉันเป็นคนที่ไม่มีใครรักฉันเป็นคนที่ถูกลืม อันนี้ค่ะมันเลยเป็นเหตุที่ว่าถ้าเรานะคะได้มีการรักษาแผลใจให้กับตัวเองอ่ะ มันจะทำให้เราอะค่ะ ยิ่ง move on ได้เร็วมากขึ้นจากจุด A นะที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยสะบักสะบอมฉันจะทำยังไงดีกับชีวิตนี้คนรักจากไปเขาไม่อยู่กับฉันแล้วแต่ถ้าเรารู้จุดจุดนี้นะคะในการรักษาหัวใจตัวเองนะ เราจะสามารถไปได้สปีดมากขึ้นกว่าเดิมรูปภาพติดไว้ในห้องไว้ในกรอบรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่ต้องทิ้งยังไม่ต้องฉีกยังไม่ต้องเอาไปเผานะ ให้เก็บใส่กล่องไว้นะคะให้เก็บใส่กล่องไว้ เอ่อเอาเอาไปวางไว้ที่มุมห้องมุมหนึ่งหรือไปวางไว้ที่ไหนก็ได้โดยที่เรายังไม่ต้องเห็นของขวัญที่เขาให้มาอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้เราเห็น แล้วสมองนะคะสร้างภาพทำให้เรารู้สึก เก็บไปก่อนเลยทีนี้พอเก็บของเรียบร้อยของขวัญรูปภาพเก็บใส่กล่องนะคะริงโทนข้อความในมือถือนะคะเคลียร์ได้เคลียร์ออกไปเลยไม่ต้องเอามานั่งจับมือถือแล้วก็เอามาอ่านความทรงจำเก่าๆว่าเขาคิดยังไงเขาพูดอะไรเขารู้สึกแบบไหนนะคะเหมือนแบบว่าถ้าเราเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะค่ะสมองนะคะเขาจะลิงก์กับเหตุการณ์เหตุการณ์เดิมที่เราเคยมีประสบการณ์ร่วมกันมีความทรงจำร่วมกันนะคะมันเลยทำให้เราเนี่ยยิ่ง ไป ทิ่มแผลใจเดิมๆให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันคือการที่เราเนี่ยกำลังเทรนน้องสมองเพราะว่าสังเกตไหมเวลาที่เรานะคะไม่สามารถเอาตัวเองออกจาก comfort zone ได้อะนั่นคือการทำงานของสมองไงคะเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราเนี่ย ใช้ energy หรือพลังงานเยอะเขาเลยพยายามที่จะ save พลังงานให้กับเราโดยการที่ตอกย้ำความทรงจำเดิมๆอดีตเดิมๆภาพเก่าๆ มันเลยจำเป็นค่ะที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเทรนสมองของเรา เปลี่ยนโฟกัส แล้วช่วงแรกอ่ะครูรู้เลยว่าทุกคนอ่ะอาจจะมีความกระวนกระวาย ครูเปิดคอร์สนะคะ เรียกแฟนเก่ากลับมาคอร์สคอร์สนี้นะคะ ครูมีกิจกรรมนะคะ เยียวยาหัวใจ สามสิบ วันให้กับทุกคน เพราะว่าจะมีเป็นเอ่อเขาเรียกว่าจะมีเป็นตารางเลย ในช่วงอาทิตย์แรก อาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สาม อาทิตย์ที่สี่ มันเกิดจากการที่เราเนี่ยไต่ไต่ระดับนะคะ ถึงการ healing ตัวเองอย่างได้ผลนะทุกคน อันนี้ครูมีนะคะ ตารางในการ healing ตัวเอง คือเราเนี่ยจะเกิดความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง เราจะรู้จุดยืนของเรามากขึ้น เมื่อเรารู้จุดยืนของเรามากขึ้นนะคะ เราก็จะ move on ในลักษณะที่เป็นความที่แข็งแรง และเวลาที่แฟนเรากลับมาค่ะ มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกด้วยนะคะ ถึงการที่ว่า เฮ้ย กลับมาในครั้งเนี้ย มาจริงจังหรือเปล่า มาเล่นๆ ไม่เอา คือแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงนะคะ ติดต่อมาที่ ไลน์ แอดนะคะ